สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL ซื้อตัวก่อน กำลังสิไปคำม่วงบัดนี้ก็เลยแวะเข้ามาถามทางยูอูว่าไฟหยังคือเตือนบ่ดับจักเทื่อบัดเขาได้เช็คให้ว่าเป็นน้ำเบรก สรุปแล้วคือผ้าเบรกหมด แล้วก็กระเบรกบอก กระบอกเบรกแตก นี่อันนี้คือกระบอกเบรกพี่น้อง สองข้างเลย ถอดมาจากนี่ นี่เป็นคือ แต่ข้างละ800ซื้อเอาด้วยนี่ สร้างผู้เบิ่งอาการ 3,000 เท่าไหร่ บ่มีเงินเด้อ บอกเพิ่นลดให้แน่ มันเป็นน้องเฮาแก่ของหนักบ่
บ่ครับน้ำมันเบรกมันมีอายุการใช้งานเนี่ย น้ำมันเบรกหมดอายุการลูกยางเปื่อยเลย
บ่ อันสร้างมีมอไซค์บ่ ฮะ
ที่ท่านเหลืองก็ได้
คันเหลืองเห็นบ่ไป สามแปลวนี่ให้แน่อยู่เฮียนลืมนี่ขี่มอไซค์เพิ่นไปนี่ ฮะ ไปเอาอันเดี๋ยวรอกุญแจเฮียนก่อน เปิดประตูได้บ่ มาเปิดให้เอาอันเดี๋ยวมาเอาถุงท้ายให้นะ อันอยู่หม่องครัวเด้อ ประตูครัวอยู่สิมันสิมีลำโพงอยู่ถาดอันผ้าเขา
เอาหนึ่งมาลองโป้งเลย
เอ้า มันแกเฮียนด้วยใส่
ครับ
ก็เป็นแบบเสือละเพ้อจังซี่ ไปแทกกับยาสูบเป็นซองหมดเลย ไป
มันเรื่องหัวขาดบาดตายคอขาดบาดตาย ไปแค่ขยะสุด ไปแอด
เอาน้ำมาน้ำเด้อน้ำอยู่ในถุงอยู่ป่องกินข้าว น้ำเย็น ขันเหลืองแหม เฮ้ยขี้ขันเหลือง น้ำอยู่ในถุงเด้ออยู่หม่องพักเขานั่น น้ำผู้ซื้อมาใหม่นั่น น้ำกินนี่ล่ะ อยู่ใส่กับว่าลง ฮ้อนคักพี่น้อง ฮัลโหล น้องทืนทึก
อ่า
ไปไหนคะ
ไปวีรพงศ์ค่ะ
ไปวีรพงศ์
ค่ะ
ขึ้นหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรลูก
แขกรับเชิญไหมค่ะ
อ๋อ แก๊งแมวล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปแทนใครตองอู
ไปแทนตองอูค่ะ
ทำเสียงเหมือนตองอูได้ไหม
<laughs> อืมทำไม่ได้
ลองดูดิ
ทำยังไง
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
โอ้ยสิไปใส่มาใส่มาเสียดายเงิน มาเสียเงินไว้เถอะเนาะ 3,000 โอ้ตายตายตาย สู้ๆยี่เท่าลูกแม่ เขาจะฮอดปุ่นจังมุง
ไม่รู้เลย
ไปเส้นใดนี่กดเบิ่ง GPS ดู พิมพ์ไปที่บ้านพักวีรพงษ์เลย
เอามันก็เป็นศัตรูเนาะ
ไปฮอดเชียงยืนมาเฮาก็ตรงไปเลย ออกน้ำพองพุ่น
ฮะ ออกน้ำพอง
เป็นน้ำห้อง
ไปแล่นไปอย่างน้ำพอง
บ่ได้นะว่าผิดออก
<laughs>
ออกวังสามหมอสอดวังสนอนพุ่น
เส้นนั้นมันไกลเห็นบ่
แม่น พอฮอดสี่แยกกันเชียงยืนว่าตรงไปเลย
เชียงยืนไปกับไปก็ไปกันนวลตัว
ก็เออนั่นแหละตรงขึ้นไปเลย
ไปกันนวลแล้วก็ตรงกันนวลขึ้นไปไปศรีธาตุศรีธาตุไป ศรีธาตุไปสามหมอ สามหมอไปว่าลีด ไหนมันบอกไปทางไหน จิ้มดิจิ้มเนี่ย
อำเภอท่าม่วง
เริ่มต้นนี่แหละ ว่าเข้าใจ
เนาะ
เบิ่ง
มันก็นี่ไงตาก็ลูดขึ้นไปสิลูด เปิดดาวเทียมสิ
อำเภอคำม่วง
เป็นน้องบอล
น้องบอล
ถ้ากดสูงกดสูง
อันนี้อะไรโกสุม
อืม
นี่เธอไม่มีอันนี้ใช่ไหม
ปลา75 กิโลพุ่นบ่
มันไหนเขาไปกลับรถเห็นยัง
เนาะ มันที่ไหนเข้าไปเส้นตรงนะแม่
เส้นได้ล่ะ ของต้าทำไม่ขึ้นใน
ไม่รู้
ไอ้นั่นวะ
แม่มันตีเราเข้าสารคามไปพู้นติ บ่ขึ้น เด้อ
ไหนทำเป็นสองเส้นทางดู มันเป็นยังไง เออ
น้องซันขี่รถ2 ชั่วโมง
อันนี้สารคาม
อืม
ที่
อันนี้สิออกไปทางอัน เชียงยืนนี่แหม นี่ บ่มันก็ออกมาคือเก่า
กาฬสินธุ์ ก็ต้องเข้ากาฬสินธุ์
แม่น เอาเข้ากาฬสินธุ์มันก็ตรงไปสมเด็จ
อืม
มันเฮ็ดให้ไปทางหลักสมเด็จแล้วเข้าไปบ้านโพนเลย
อ๋อ อหย่างก็ไปฮอดสารคามพุ่น
บ้านโพน
อืม
มันเป็นทางหลักมันเฮ็ดให้เราไปทางหลักแหม
เข้าไปทางลัดแหม
เราไปทางหลักก็ได้เราก็ไปออกเชียงยืนเข้ายางตลาด
ออกย่าง ออกเชียงย่างเขาย่างตลาดนะ
เข้ากาฬสินธุ์
หรือว่าฉันจะไปทางเจ้านี่ก็ได้ที่ฉันบอก
โอเค
แต่ว่าไปทาง ยางตลาดก็ใกล้อยู่ อ่าชั่วโมงหนึ่ง
โล10 โล
บ่ถ่าจนเหย้าหุ่นเธอ
โอเคพี่น้องเดี๋ยว พอกันคลิปรุ่นคลิปนี้เราศึกษากันเรื่อง การเดินทางอยู่ที่ไปเส้นใดเนาะโอเคสวัสดีค่ะ